สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ และพอดแคสต์เมื่อฉันเป็นพระป่า ก็ตามคำสัญญานะครับ ผมจะเอาดวงที่ จะต้องมีการไปอยู่เมืองนอกด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจ ก็คือต้องหนีไปเมืองนอกนะครับ เป็นอย่างไร ได้เอาดวงตัวอย่างนั้นขึ้นมาให้ดูแล้ว คราวที่แล้วสองดวงนะครับ วันนี้ผมก็จะเอามาให้ดูเพิ่มอีกสองดวง และในขณะเดียวกันก็จะเพิ่ม วิชาการอีกหนึ่งวิชาการให้ ผู้ที่ติดตามแฟนคลับทั้งหลายได้เรียนรู้นะครับ นั่นก็คือเกณฑ์ จันคุรุสุริยา มาดูกันเลยนะครับ สองดวงนี้นะครับคือสองดวงที่ผมขึ้นจอเมื่อคราวที่แล้วนะครับ มาดูดวงทางซ้ายมือ ที่ ลูกศรกำลังวนอยู่นี้นะครับ <coughs> ดวงทางซ้ายมือของเราผู้มองจอนะครับ ดวงท่านนี้เป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่พูดให้ฟังนะครับ ปัจจุบันปีนี้ก็อายุ เจ็ดสิบห้า เข้าไปแล้วนะครับ ดวงของบุคคลท่านนี้เนี่ย มีดาวหกเจ็ด นะครับ ดาวหกและดาวเจ็ดอยู่ที่ภพวินาศ คืออยู่หลังลัคนานะครับ อธิบายไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับว่านี่คือการที่จะต้องหนีไปอยู่เมืองนอก จะต้องมีอันต้องละเหตุ จากถิ่นฐานอย่างไม่เต็มใจ ไปอยู่เมืองนอก อยู่ด้วยความช้ำอกช้ำใจ มีปัญหาการเงินติดขัดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะรวยแค่ไหน ก็ติดขัดทั้งนั้นนะครับ เช่นไม่ได้ครบตามจำนวน มาไม่ทันเวลาช้าเร็วประมาณนี้ล้วนเป็นความติดขัด ต้องจ่ายสิ่งละอันพันละน้อยในส่วนที่เกินจากที่คาดไว้เหล่านี้เป็นต้น นี่ท่านผู้นี้เขารวยมาก ก็เราไม่สนใจเรื่องค่าใช้จ่ายเขานะครับ เรามาสนใจเรื่องรายได้ ท่านผู้นี้มีพระอาทิตย์ พระจันทร์ และพระพฤหัสอยู่ในราศีแม่ธาตุ ได้เกณฑ์จันทร์ คุรุ สุริยา เป็นเกณฑ์ที่บอกว่าจะร่ำรวยนะครับ และเป็นราศีแม่ธาตุตรงๆ จะบอกอย่างหนึ่งว่าร่ำรวยมหาศาล ร่ำรวยมากมายนะครับ ทีนี้ก็มาดูว่า พระอาทิตย์ของท่านเป็นอะไร พระจันทร์ของท่านเป็นอะไร พระพฤหัสของท่านเป็นอะไรนะครับ ก็คือที่มาของรายได้ ที่มาของความรวยนะครับ พระจันทร์ของท่านเนี่ย สถิตราศีกรกฎ เป็นภพลาภะของลัคนาของท่าน ก็หมายความว่า เป็นผลประโยชน์ เป็นเรื่องของผลประโยชน์นะครับ รายได้ที่จะทำให้ท่านรวยเนี่ยอันที่หนึ่งก็มาจากผลประโยชน์นะครับเลขสองเป็นเกษตร แปลว่ามั่นคง ได้อยู่เรื่อยๆได้ต่อต่อเนื่องเรื่อยๆ ปลูกครั้งเดียว ออกดอกตลอดไป นี่นะครับอย่างที่หนึ่ง อย่างที่สองพระอาทิตย์ พระอาทิตย์อยู่ที่ภพวินาศของท่านนะครับ แล้วมาอยู่ร่วมกันแปลว่า ผลประโยชน์ที่ท่านได้มาเนี่ยเป็นผลประโยชน์ที่มันวินาศวินาศคือเปิดเผยไม่ได้ บอกที่มาที่ไปไม่ได้ ไม่ชัดเจนคลุมคลุมเครือเครือนะครับนี่คือที่มาของรายได้ พระพฤหัสเป็นที่มาของรายได้อีกส่วนหนึ่งเป็นอะไรครับ เป็นพันธุตนุกระดุมพระสาชะพันธุเป็นพันธุ พระพฤหัสของท่านนี่เป็นพันธุและเป็นอะไรอีกเป็นปัตตนินะครับเป็นการร่วมมือพันธุ พันธุก็คือการ เซ็นสัญญา สัมปทาน ร่วมมือก็คือแบ่งปันผลประโยชน์ กันเรื่องสัมปทานสัญญานี่เอง แล้วมันมีดาวพระ ดาวราหูนั่งอยู่ข้างในด้วยซึ่งไม่อธิบายแล้วอธิบายแค่พฤหัสนะครับ พระพฤหัสอยู่ที่นี่มีมาตรฐานเป็นนิดนะครับก็คือ ไม่ไม่มันเล็กเหมือนกับเล็กนะครับแต่มันไม่เล็ก คือมันเป็นเรื่องที่ คนอื่นเข้าไม่ได้เป็นเรื่องของ คนที่มีหัวที่จะเจาะชัยเส้นเล็กๆเข้ามานะครับ นี่คือเกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาเต็มๆเลยของดวงของท่านผู้นี้นะครับทำให้ท่าน ได้รับความร่ำรวยมหาศาลนะครับแต่ยังไงก็ต้องหนีไปเมืองนอก มาดูท่านนี้ต่อนะครับ ท่านนี้ก็ขึ้นดวงไว้คราวที่แล้วเช่นกันนะครับ สังเกตชัดเจนว่ามีดาวหกดาวเจ็ดนะครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเนี่ยอยู่ที่ภพวินาศเหมือนกันเลย คือต้องระเหตุไปอยู่เมืองนอก ท่านนี้ก็เช่นกันนะครับ ระเหตุไปอยู่เมืองนอก แต่ได้กลับมา สิ้นชีวิตที่เมืองไทยไปแล้วนะครับ แต่ที่จะพูดต่อก็คือว่า เห็นไหมครับ ดวงท่านนี้ก็มีจันทร์ สุริยาอยู่ในราศีแม่ธาตุเหมือนกัน แต่คุรุท่านอยู่ที่นี่ นะครับ คุรุท่านอยู่ที่นี่ ไม่ตรงแม่ธาตุ แต่ส่งแรงถึงนะครับพระพฤหัสมีแรงส่งไปข้างหน้า ห้ากับเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นพระพฤหัสจึงส่งแรงถึงเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนี้ด้วยแต่เราจะพูดแค่เลขหนึ่งเลขสองนะครับพระพฤหัสก็ส่งแรงจันทร์คุรุสุริยามาให้ท่านผู้นี้ด้วย ดังนั้นท่านผู้นี้ก็เป็นคนรวยคนหนึ่งนะครับ เป็นคนที่มีรายได้มาก คือหลักล้านไปเรื่อยนะครับแต่ว่าเก็บเงินไว้ไม่ได้ ไปเมืองนอกแล้วเสียหายหมดนะครับไปเสียให้กับสุภะ ไปจ่ายให้กับสิ่งที่ ซื้อความสุขประมาณนั้น นี่เป็นสองท่านนะครับที่อธิบายคราวที่แล้วไว้นะครับ เรามาดูต่อนะครับว่าวันนี้ผมมีดวงอีกสองท่านมานะครับ สองท่านนี้นะครับ นี่นะครับสองท่านนี้ ดูทีละท่านนะครับ ท่านนี้นะครับท่านนี้ ท่านนี้มีชื่อ มีเสียงในสังคมทีเดียวแล้วก็ท่านมีชื่อคล้ายๆอาวุธชนิดหนึ่งประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มีคดีความอยู่ปัจจุบันท่านอายุเต็มสามสิบแปดไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะให้ดูก็คือว่าลัคนาของท่านอยู่ราศีธนู ข้างหลังลัคนา อันนี้ข้างหน้านะครับนี่ข้างหลัง ข้างหลังลัคนามีดาวเจ็ดหก เห็นไหมครับพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอยู่หลังลัคนาเนี่ย แถมมีมฤตยูกับพระอาทิตย์ซึ่งเป็นตนุเศษอยู่ที่นี่ด้วย ตอนนี้ท่านยังอยู่ในเมืองไทยนะครับ แต่ท่านผู้นี้นะครับมีเกณฑ์เห็นชัดเจนนะครับว่าจะต้องละเหตุแน่ๆ จะต้องละเหตุละเหิน ไปอยู่ที่อื่น ด้วยความชอกช้ำระกำใจเรื่องเงิน นะครับ บอกให้เห็นเลยนะครับ มันเกิดขึ้นในอนาคตไม่ได้เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้นะครับ เมื่อไหร่ล่ะ ก็จะดูละเอียดก็จะว่าไปอีกทีนะครับก็แต่แต่ก็ไม่ช้านี้เท่าไหร่นะครับ จะละเหตุไปอยู่เมืองนอกนะครับท่านนี้ ต่อนะครับต่อ ท่านนี้ ท่านนี้ก็เช่นกันนะครับ ลัคนาของท่านอยู่ราศีกุม ข้างหลังลัคนา คือภพวินาศมีดาวเจ็ดหกพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนั่งอยู่อีกแล้ว ท่านผู้นี้ก็ได้ละเหตุไปอยู่เมืองนอกนะครับ ด้วยความจำใจช้ำอกช้ำใจเรื่องเงินเหมือนกันนะครับทั้งทั้งที่ได้ไปมากมายนะครับแต่ก็ต้องละเหตุละเหินไปอยู่เมืองนอกเพราะดาวคู่นี้นะครับดาวคู่นี้ ท่านผู้นี้เนี่ย มีชื่อเสียงมากนะครับ แล้วก็เป็น ครั้งหนึ่งเคยเป็นนักร้องดัง แล้วก็มาทำเรื่องการเมืองเยอะแยะนะครับ ที่ไปเนี่ยก็เพราะการเมืองนะครับแต่ใครๆจะรู้จักท่านใน ลักษณะของนักร้องนะครับ นักร้องอมอะไรไว้ในปากอะไรอย่างนี้นะครับ ก็นี่เป็นอีกสองดวงตัวอย่างนะครับที่เกิด ดาวพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกหลัง ลัคนาที่ภพวินาศและมีอันต้องละเหตุละเหินไปอยู่เมืองนอกครับ แต่ท่านผู้นี้นะครับ ยังมีเกณฑ์อีกเกณฑ์หนึ่งซึ่งจะอ่านไว้ให้ฟังก่อนนะครับ คือเกณฑ์พังคปติ คือท่านผู้นี้จะอายุยืนนะครับอายุยืนเกินแปดสิบ แล้วก็แข็งอายุยืนแบบแข็งแรงสุขภาพดีซะด้วย เอาละครับ ผมก็เอาดวงตัวอย่าง มาให้ดู สี่ดวงแล้วนะครับ วันนี้ยังมีอีกหนึ่งดวงนะครับที่ได้เกณฑ์จันทร์คุรุสุริยาแบบ แปลกๆนะครับมาให้ท่านได้ ศึกษากันนะครับท่านผู้นี้เป็นหัวหน้าใหญ่สุดนะครับของคดี ที่กำลังดังๆอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ ท่านผู้นี้มีจันทร์คุรุสุริยาในลักษณะของการร่วมธาตุนะครับตรีโกณกันอยู่ จันทร์อยู่นี่ คุรุอยู่นี่สุริยาอยู่ที่นี่เป็นตรีโกณกันพอดีเลยนะครับ หนึ่งอยู่ในเรือนนี้นะครับมีพระพุธร่วมด้วยพระพุธเป็นดาว วินาศสุภะ ก็หมายความถึง ความเสียหาย ความหวัง การให้ความหวังเกิดความเกิดความเสียหาย การได้เงินมาแบบบอกไม่ได้ เปิดเผยไม่ได้เหล่านั้นนะครับและยังมีดาว ศุกร์อยู่ด้วยนะครับดาวศุกร์เป็นมรณะ และเป็น เป็นตนุของท่านก็คือ รับมาไม่คืนใคร ก็คือรับมาไม่คืนใครไม่แบ่งใครรับมาเป็นของตัวเอง การได้มาต่างๆของการเงินนะครับรับมาเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับไม่ได้ใช้ในการกิจการค้าขายอะไรๆแต่ใช้เป็นเรื่องของส่วนตัว นี่นะครับเลขหก เลขเจ็ดเป็นพันธุ คนนี้นิยมบ้านที่ดินรถยนต์นะครับคงสะสมบ้านที่ดินรถยนต์ไว้พอสมควร น่าจะตรวจที่ต่างประเทศด้วยอาจจะมีรถซ่อนอยู่ในบ้านใครก็ไม่ทราบนะครับ แล้วก็ท่านผู้นี้เป็นท่านท่านที่ได้เงินเพราะความดังนะครับ ยิ่งดังเท่าไหร่ท่านยิ่งได้เงินมากเท่านั้นหนึ่งสี่หกเป็นชุดของความดัง นะครับท่านผู้นี้สร้างตัวมาเรื่อยๆปัจจุบันเพิ่งจะอายุสี่สิบเอง แต่สร้างตัวมาจนรวยนับ หลายร้อยล้านนะครับเขาว่ากันเป็นพันเป็นหมื่นแต่ผมมองไม่เห็นขนาดนั้นนะครับผมเห็นเป็นหลายร้อยล้านนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นส่วนของปัตตนิคือมีการแบ่งส่วนออกไปมากให้กับหนึ่งสี่หก คือความเด่นดังความเด่นดังก็คือดารา หนึ่งสี่หกความเด่นดังก็คือความยิ่งใหญ่ ความเป็นผู้ใหญ่ความอยู่ในสังคม ภาษีสังคมสูงอย่างนั้นเถอะ เอาละครับ ก็เป็นอันว่าผมเอาดวงตัวอย่างมาให้ท่านได้ศึกษากันหลายแบบนะครับทั้งจันทร์คุรุสุริยาและก็พังคปติ และ ดาวหนีไปอยู่เมืองนอกก็ ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับ ศึกษากันให้ดีนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดี